เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ทุ่มงบส่วนตัวจัดรถแอร์บัสหรือรถตัวหนอนพ่นไอน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร และ สี่ร้อย ลิตร มาเพิ่มอีก สี่ คัน พร้อมลุยพ่นยาฆ่าเชื้อสู้โควิด สิบเก้า ทั่วพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่บ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยา ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ตรวจเช็ครถแอร์บัสหรือรถตัวหนอนพ่นไอน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรและ สี่ร้อย ลิตร จำนวน สี่ คัน หลังจากที่ทุ่มงบส่วนตัวจัดซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วจากประเทศญี่ปุ่นจำนวน สอง คัน รวมเป็น หก คัน ซึ่งคุณสมบัติของรถแอร์บัสหรือรถตัวหนอนพ่นไอน้ำสามารถทำงานได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับฉีดพ่นฆ่าเชื้อที่ลอยอยู่ในอากาศได้สูงถึง แปด เมตร โดยมีรัศมีการกระจายเป็นวงกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นอกจากนี้ยังจัดทำรถโมบายซึ่งเป็นรถยนต์กระบะและรถยนต์ตู้ อีกจำนวน สี่ คัน ติดตั้งอุปกรณ์ถังน้ำยาและหัวฉีดรอบคัน มีคุณสมบัติสำหรับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในระดับพื้นผิวถนน โดยจะออกลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและแบคทีเรีย ตามเส้นทางต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้ง หก อำเภอ ภายใต้ภารกิจสู้โควิด สิบเก้า เรากลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าพร้อมจะปกป้องพี่น้องจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
รถสองคันนี้นะครับ ก็สามารถสามารถที่จะสเปรย์ ยา ฆ่าโควิด นะครับ ได้ในระยะไกลนะครับ เราจะเอาไปวิ่งถนนเมนทั้งหมดของ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทุกเส้นทางนะครับ ในในเวลาตอนกลางคืนถ้าไม่ทันก็คงจะต้องขอเป็นกรณีพิเศษท่านผู้ว่า ก็รถฉีดน้ำยานะครับฆ่าโควิดนะครับ สามารถทำงานได้รวดเร็วนะครับ สูงขึ้นไปได้แปดเมตรนะครับ แล้วก็ รัศมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สั่งมาจากญี่ปุ่นสองคัน
กี่คันครับเนี่ย
มีตัวเล็กเข้ามาด้วยครับ ตัวเล็กเข้ามาสี่คันตอนนี้ แล้วก็ตัวใหญ่สอง จะวิ่งทั่วอำเภอเลยครับ แล้วก็มีรถกระบะที่ยิงลงพื้น
แล้วปูพรมเลยนะ
ปูพรมเลยครับ ปูพรมเลยครับ แล้วตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
อันนี้เป็น เป็นงบของใครครับที่ที่
รถที่ฉีดนี้เป็นงบส่วนตัวนะครับ แต่ว่ารถเทรลเลอร์นี่เป็นของอบจ. สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัวนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน